แต่งหน้าไปรีวิวหนังสือไปจะรอดไหม ไปดูกัน เป็นคลิปแต่งหน้าที่ง่ายที่สุดและอุปกรณ์แค่นี้ แต่ว่าจะเป็นการแต่งไปพูดไปคือเป็นการ challenge ตัวเองมาก
ฝากเป็นกำลังใจในการแต่งหน้าแล้วก็รีวิวหนังสือครั้งนี้ด้วยนะคะ
คือรู้สึกว่าคอนซีลเลอร์อะสำคัญมากทุกคนเมื่อก่อนอะเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วก็ไม่ทาคอนซีลเลอร์เลยแล้วตาคือโลนมากคุณแม่แต่ก็มั่นใจสุดๆว่าเลิศแต่พอแบบว่าพอหันมาใช้คอนซีลเลอร์แล้วรู้สึกว่าโอ้การแต่งหน้าที่แบบละเอียดมันเป็นแบบนี้นี่เอง Maybelline New York อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะทุกคนคืออันเนี้ยดีมากแต่ว่าฝ้ายแนะนำว่าให้ซื้อที่แบบผิว base สว่างกว่าหน้านิดนึงนะคะเนี้ยฝ้ายซื้อเท่าแบบเท่าผิวหน้าตัวเองเลยเวลาทามันรู้สึกแอบ drop มัน glow ไปกับผิวมากอ่ะเดี๋ยวทาให้ดู แต่ว่า ลงเป็นแบบสามเหลี่ยมก่อนนะคะ รูปหัวใจไหมหัวใจ ก็หัวใจอยู่เนาะ หัวใจปะ นี่ แล้วก็ตุ๊บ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 ไปนะเห็นไหมทุกคนคือแบบมันเนียนแล้วเวลาโดนแดดอ่ะมัน glow มาก foundation นะคะเป็น matte foundation คือ matte foundation ตัวนี้คือแบบตบไปปุ๊บคือเนียนเลย ตอนนี้รู้สึกว่าการแต่งหน้าคือง่ายขึ้นเยอะมากตั้งแต่มีน้องคนนี้นะคะทำไมไม่แบบตัดสินใจซื้อตั้งนานแล้ว ให้ดูใกล้ๆแล้วก็สำหรับใครที่แบบชอบถามว่าช่วงนี้ฝ้ายอ่านหนังสือเล่มไหนมีแบบเล่มไหนแนะนำไหมไปแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลงเป็นแก้มก่อนนะคะฝ้ายจะลงเป็นแก้มสีเบาหนึ่งอันก่อนนะคะ เป็นแก้ม คือช่วงเนี้ยฝ้ายแบบยุ่งมากทุกคนหนังสือคือปกติอาจจะอ่านเดือนหนึ่งประมาณสามถึงสี่เล่ม อาจจะอ่านจบบ้างไม่จบบ้างคะๆกันไปนะคะ อืมอืมนี่คือ trick แต่งหน้าเนอะฝ้ายจะแต่งแบบให้มันอยู่ในโซนนี้ แต่ว่าเดือนเนี้ยคือเป็นเดือนที่แบบเพิ่งอ่านจบไปเล่มเดียว เล่มเดียวที่เป็นว่าเล่มเดียวจริงๆเหรอทุกคนไม่ค่อยได้จับเลยเพราะแบบเดือนนี้งานเยอะมากงานฉ่ำมากก็สนุกนะทุกคนเป็นเดือนที่แบบรู้สึกว่าสนุกมากเดือนเมษาแล้วก็เป็นการกลับบ้านที่ happy ทุกครั้งเป็นเดือนที่ทุกปีรอคอยเพราะว่าแบบส่วนใหญ่จะกลับประมาณช่วงเดือนเมษาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้จะพยายามกลับไปหายายบ่อยๆละ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะ จะลงเป็นสีที่มันเข้มขึ้นนะคะ อีกหนึ่งชั้น ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะ แล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ใครใครยังไม่เคยอ่านหนังสือแล้วรู้สึกว่าแบบอยากเริ่มลองอ่านอะฝ้ายแนะนำเล่มเอ่อ Atomic Habit มากๆ แบบมากๆ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการจัดการชีวิตอะมันง่ายขึ้น ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันยากอะเราจะไม่อยากทำสิ่งนั้นต่อใช่ปะแต่ว่าแบบพอเราจัดลำดับ สิ่งสำคัญในชีวิตเราอะได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ร่นเขาเรียกอะไรร่น process ของแบบการทำสิ่งสิ่งนั้นให้มันง่ายขึ้นอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นต่อ every day everyวันทุกๆวันเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาปกหนังสือให้ดู นี่นะคะทุกคน Atomic Habit คือเล่มนี้ดื้อมาก ใช้บ่อยมาก แล้วก็บางทีที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องแบบ ต้องเริ่มจัดลำดับ process ในชีวิตยังไงก็จะหันกลับมาอ่านเล่มนี้ตลอดทั้งที่รู้ว่าเออมันมีอะไรบ้างแต่ก็จะกลับมาอ่านเพื่อความแบบสบายใจ เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำนะคะ อันนี้เป็นวิธีวิธีเป็นคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หาเงินเก่งที่สุด เล่มนี้เป็นเล่มแบบแรก ๆ เลยที่ฝ้ายเริ่มอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือเขาอ่านง่ายมากแล้วคือข้อความอ่ะค่อนข้างกระชับนะคะ ไม่ต้องแบบอ่านยาวเป็นบทความเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบอ่านหนังสือที่มันเป็นแบบบทความ เพราะว่า ไม่สามารถแบบนั่งจดจ่อได้กับสิ่งนั้นนานๆชอบอะไรที่แบบกระชับแล้วง่ายแล้วไวนะคะ เล่มนี้คือเป็นอีกเล่มหนึ่งเลยที่แนะนำหลายๆคนอาจจะแบบอยากได้ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จเล่มนี้คือเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ต้องลองดูนะคะอ่านเล่มนี้จบทุกคนจะรู้ว่าการหาเงินมันโคตรง่ายเลยจริงๆ เดี๋ยวแต่งต่อกันแล้วกันเดี๋ยวป้ายาเล่มต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่จบคุณตานะคะ คุณตานะคะ ต่อไปอุ๊ยเจ็ดนาทีแล้วคุณแม่ อันนี้คือจึ้งมากโอ้ ชาโดนตาด้วย เสร็จนิดนึงแล้วก็หลับตามันก็หายอันนี้เป็นอีกอันนึงที่แบบจึ้งมากแม่คือฝ้ายอะหนีบขนตาบ่อยใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนที่หนีบขนตาบ่อยสุดๆ ก็เลย เวลาบางทีอะบางทีเปลี่ยนที่หนีบขนตาแล้วมันไม่ได้เข้ากับแบบขนตาเราอะแล้วมันดึงขนตาเราออกไปด้วย มันมีแหว่งๆด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว ภูมิใจนะคะ ค่อนข้างภูมิใจกับขนตาตัวเองนะคะเพราะขนตาสวยมาก ต่ออะทิ้งไว้ให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลง base เดี๋ยวลง base ปากก่อนละกัน ต่อไปก็จะลงเป็น base ปากก่อนนะคะจะทำให้เราอะทาเล็บสวยมากขึ้นแบบมากมากมากอะทาทิ้งไว้นะคะ ไปกันต่อ <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ ต้องอ่านคือเพิ่งคือเล่มเนี้ยดังมากแล้วเพิ่งซื้อมาอ่านแบบไม่นานมานี้เองค่ะทุกคน อันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับการเงินการจัดการ everything แต่ว่ายังอ่านไม่จบเลยคล้ายกับ ที่ฝ้ายเรียนในมหาลัย แล้วฝ้ายรู้สึกว่าโอเค เล่มเนี้ยมันจะใช้ได้ในชีวิตแน่นอน มันเป็นการจัดการการเงินส่วนบุคคลนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยากเพิ่ม skill การจัดการการเงินของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งเลยที่แนะนำหาเงินเก่ง จัดลำดับชีวิตตัวเองเก่งแล้ว หาเงินเก่งแล้วการบริหารเงินคือห้ามพลาดนะคุณแม่ คือเรื่องนี้สำคัญมาก ดอกจันล้านตัว แล้วเดี๋ยวอ่านจบเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ ต่อนะคะก็จะเป็นการลง base ตาต่อเลย คือแบบว่าฝ้ายรู้สึกว่าการที่เราลง base ตาก่อนมันจะทำให้สีที่เราจะใช้ในการแต่งตาของเราอ่ะ มันชัดขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนอะอยากชอบสีอะไรก็จะลงก่อนเลย ก็เลยแบบ สีมันก็กลืนไปกับสีผิวเรา มันเลยทำให้แบบ base สีของเราอ่ะมันไม่ชัดมากพอนะคะ แนะนำว่าสีเข้มลงข้างล่างนะคะ สีเข้มลงก่อนเลย นี่ สีเข้มลงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงเป็นมีความวิงวิงแต่ว่าเป็นแบบสีอ่อน คุณนาเลยมาก เลยขอบสุดๆ ว้ายเลิศเห็นไหมล่ะ แก้มแดงพอไหมเนี่ย ก็พออยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะสีปากไปจากนี้มาไฮไลท์ด้านนิดนึงแล้วกัน จบเลยแล้วกันนะคะ ด้วยสิ่งนี้นะคะ นี่แป้งฝุ่นอะไรก็ได้นะทุกคน เบนให้แบบอันนี้ดับ ทำไมต้องมีขนตาด้วยคะ เห็นไหมล่ะ คือจึงล้อนะคะ ปัดพอเป็นพิธีนะคะ ให้รู้สึกว่าเออได้ปัดเด้อ อืมอืม ท้ายสุดนะคะก็คือ
Finish look แล้วค่ะทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ